บอกกล่าวเล่าธรรม เสียงอ่านธรรมโดย พิญฟ้าพุทธกาล วันนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวธรรมเรื่อง มนุษย์ที่มีสภาพต่างกันก็เพราะกรรม อันหนึ่ง มนุษย์ที่มีสภาพแตกต่างกันนั้น ด้วยเพราะกรรมแสดงไว้ว่า ฆ่าสัตว์ไม่มีความกรุณา เป็นเหตุให้อายุสั้น ไม่ฆ่าสัตว์มีความกรุณาเป็นเหตุให้อายุยืน เบียดเบียนสัตว์เป็นเหตุให้มีโรคมาก ไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นเหตุให้มีโรคน้อย มักโกรธมีความคับแค้นใจมาก เป็นเหตุให้ผิวพรรณทราม ไม่โกรธไม่มีความคับแค้นใจ เป็นเหตุให้ผิวพรรณผุดผ่อง มีใจประกอบด้วยความริษยาผู้อื่น เป็นเหตุให้มีอานุภาพน้อย มีใจไม่ริษยาผู้อื่น เป็นเหตุให้มีอานุภาพมาก ไม่บริจาคทาน เป็นเหตุให้ยากจนอนาถา บริจาคทาน เป็นเหตุให้มีโภคทรัพย์มาก กระด้างถือตัว เป็นเหตุให้เกิดในสกุลต่ำไม่กระด้างไม่ถือตัว เป็นเหตุให้เกิดในสกุลสูง ไม่อยากรู้ ไม่ไต่ถามผู้มีปัญญา เป็นเหตุให้มีปัญญาน้อย อยากรู้ หมั่นไต่ถามผู้มีปัญญา เป็นเหตุให้มีปัญญามาก เรามีกรรมเป็นของตน ใครจะทำกรรมแทนใคร หรือจะมอบกรรมที่ตนทำไว้ให้คนอื่นนั้นไม่ได้ เราเป็นทายาทของกรรม ผู้ใดทำกรรมไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ผู้ที่จะรับผลของกรรมนั้น แทนผู้ทำกรรมไม่ได้ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้เกิดในที่ต่างๆ เช่น ต่างด้วยที่เกิด ด้วยคติ ด้วยกำเนิด ด้วยรูปร่าง ด้วยตระกูล ด้วยทรัพย์ เป็นต้น เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ผู้ใดทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมติดตาม เหมือนเผ่าพันธุ์วงญาติ ที่คอยอุปถัมภ์หรือเบียดเบียน กรรมดีก็เหมือนวงญาติที่ดี กรรมชั่วก็เหมือนวงญาติชั่ว ความจริงนั้น กรรมเท่านั้นที่เป็นเผ่าพันธุ์วงญาติที่แท้จริงของผู้ทำกรรม เพราะเมื่อกรรมใดมีโอกาสให้ผล แม้แต่พ่อแม่พี่น้อง หรือผู้ที่รักก็ช่วยเหลือแก้ไข หรือเบียดเบียนผลของกรรมนั้นไม่ได้ การได้รับสุขทุกข์อันเป็นผลของกรรมของแต่ละคนนั้น ย่อมเป็นไปตามกรรมของผู้นั้นเอง ทุกคนจึงมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นวงญาติที่แท้จริง เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมดีและกรรมชั่วที่ผู้ใดได้กระทำไว้ ย่อมเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของผู้นั้น ญาติ พี่น้อง มิตรสหาย หรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นที่พึ่งให้ไม่ได้เลย เพราะเมื่อถึงโอกาสกรรมให้ผล ไม่มีใครขัดขวางการให้ผลของกรรมได้เลย ดังนี้แล